สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกัน พอกันเช้านี้อยู่ ที่ คำชะโนดครับพี่น้องครับ ดินแดนวังนาคิน แรงนี่ เล่นนี่นี่แหละครับพี่น้องครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ได้มาพักแรมอยู่นี่ นี่สำหรับเวทีเฮากะ ตั้งแล้วเรียบร้อย นี่คือ ทีมงานเฮา นอนพักกันอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ จานบูตื่นแต่เช้าแท้ เอาไหมโอ้ ใส่กาแฟบ่ ฝันดีบ่เมื่อคืน
บ่ครับบ่ได้ฝันเลย
มิดซีรีส์เล่นวะ <laughs> ว่ามันซ้อมตายแล้วโอ้ย
เมื่อย
เมื่อยคักไผก็ได้
เดี๋ยวขึ้นเพิ่นก่อน
รถบัสเฮาก็มาพร้อมกันเบิดแล้วครับพี่น้องทั้งสี่คันจอดอยู่นี่ เดี๋ยวสวยๆจักหน่อยจั่งค่อยสิเข้าไป สักการะปู่เพิ่น ปู่ศรีสุโธนะครับพี่น้องครับ อันนี้ เพิ่งตื่นนี่คือรถบัสเฮาจอดนี่สี่คัน อันนี้เพียงอยู่รอบนอก คำชะโนดอยู่พุ่นครับพี่น้องอยู่ในป่า พุ่น ป่าดอนพูน วันนี้มาเล่น มาตื่นแต่เช้า <laughs> แม่นบรรยากาศเย็นดีว่ะ
บรรยากาศดีดีครับ
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน แม่น เพิ่นจ้างมารำถวายครับพี่น้องครับผู้เพิ่นจ้างมานี่ คือเพิ่นถูกลอตเตอรี่สิบ สิบสองล้าน โอ้เป็นบุญวาสนาของเพิ่นเนาะ โอ้แม่ครัวเฮาก็จัดการนึ่งข้าวแต่เช้าเลย ฝันบ่เย็นเมื่อคืน
บ่ฝันเลยค่ะ
โอ้ย
พอสิเสียบแน่หมาอยู่นี่ละ
ได้ไล่หมาว่าติ
เออลูกไล่หมาเบิดคืน
หมาจะได้มามึนก็ดอกกระเดีย
กัดกันอยู่หัวบอนยุ่งข้างเนี่ย
เฮ้ย
หาเนื้อกินที่ไหนบุ
ก็สิแม่นตัว
คนสิเสียบแน่เอาอีกละ
เออ
สงโง่มาจากเต้นเอาหมา
<laughs>
อาจารย์ใจแล้วเลยว่ามีเส้นหนึ่งอยู่ได้ล่ะหมาว่าซั่นว่าเออพอเห็นเห็นแตาหมาซั่นว่าอุ้ย
อืม เออ <laughs>
เพิ่นอยากมีส่วนร่วมนะ
เออ
หิวมาหาเนื้อกินอยู่เพิ่นว่า
อืม
อยากมีส่วนร่วม
แต่เราโง่ข้อมึงเห็นแต่หมาว่าติ
หมา
<laughs>
มาครัวเทนึงอยู่สั่นเพิ่นใส่เขามาครัวพุ่นเด้
เออ
หิวสั่น
<laughs> เมนูเช้านี้เรามีหยังเนี่ย
มันได้วางได้อยู่จ้ะ
ติยังบ่ทันได้นั่นบ่
จ้ะเรานี่มันได้วางได้อยู่
เพียงแต่เรานึ่งข้าวไว้ก็
แม่น
โก้แล้ว
ข้าวร้อนๆ
นะ บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีคักวะบ่ร้อนบ่ ครับ ได้หยังมากินล่ะลูก
ก้อยกุ้งจ้ะ
อ๋อไปได้มาแต่ไสอ้าว
อยู่หน้าวัดหน้าประตูโขง ปิ้งปลาหลายหลาย
มาเฮ็ดครับ มาเฮ็ดคือแต่ก้อยกุ้ง
แล้วมาซื้อมาฝากผู้หนึ่งเขาเนี่ย
<laughs> จักบาทนั่น
ยอมหนึ่ง
อันนั้นจักบาทนั่น
สิบบาทห้าบาท
สิบบาท <laughs>
บาทละกันนะ
อยากกินปิ้งปลาไทยอยู่
พอแอแลน
มันกำลังสั่ง
เธอสิหิวน้ำฉันไปสายฉันท้องม้อยแต่ใส่เด้นั่น มาไป เป้งว่าสั่นโอ้ยหามือวันนี้นะ
<laughs> นี่ครับ พากันพักอยู่จั่งซี้ล่ะตามเต็นท์นอนใต้ท้องรถท้องเรือไป โอ้ ยังพากันหิวข้าวแต่เช้าหน่อยเนาะ <laughs> เออ นี่นะครับนอนอาศัยนอน ใต้ บ้านเขาเจ้า พักนำซี้เลยพี่น้อง นี่เมื่อคืนนี้พักแรมในบรรยากาศ จั่งซี้แหละ นี่ก็หลังเวที พากันนอนตามนี่แหละ
มึงก็เหมือนกันกับกูเลยอีบา มันคือคุณน้าเอาหัวบอก
ผู้ใดนอนไอ้แลดนี่ โอ้นักกีฬาตัวนี้แหม อันนี้เตะท้อง
ถ้าจะถือก็ถือ ยังว่าแค่ได้ลอตเตอรี่เฮียมันเนาะ ว่ามันไม่ลอตเตอรี่วันรอถังขยะเฮีย เขาถิ่มไหมถิ่มก็ได้ถังขยะไหมเหรอ แล้วกันว่า สามตัวหลังเนาะ นี่แม่ลอตเตอรี่ถิ่มถิ่มคือว่าถิ่มในถังขยะมันถังขยะเปิดอยู่คือว่าถิ่มบ้างอยู่ข้างถังขยะ หวยมันก็ออกไหม ย่างกับบ้านได้เหรอ
เบิ่งเหรอแต่ว่าปีนั้นผมถือ
ได้สาม
นี่ดีเนี่ย ถือลอตเตอรี่
เคยถือรางวัลบ่รางวัลนี้บ่รางวัลนั่นบ่ สามตัว
แต่แต่ปฏิหากับว่ามีแต่สองตัวสามตัวหน้าหลังวนอยู่นี่ล่ะ คือจนพ่อยังป่องสะอ่อนเนอปีนั้นน่ะ คือ คือหวยตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ บ่แม่นวันที่หนึ่งเด้ สิบหกมกรา
พากันฝันหยังบ่
จนว่าสิ้นเดือนเมษาคือกู้งวด
แต่ว่าถึงแต่ลอตเตอรี่
เออ
งวดนี้เด้หั่น
เกือบแล้วก็บ่ถือหลาย
วันนี้เราสิขอไปเอาศูนย์ศูนย์หกข้างใน
งวด เต้เอา
เพราะว่าเราว่าเรามาอะไรมันออกศูนย์ศูนย์หก
เต้ <laughs> ว่าท่านได้ไปขอว่าคือต้องออกแล้วศูนย์ศูนย์หก
ว่าแต่พ่อว่าท่าน
เต้
เอาหมด
โอ้
เครียดหลายรางวัลที่หนึ่งมันกลับกันพะนะ
อืม ศูนย์ศูนย์หกว่าติ
ทุบรถตู้จนแปะ แปะทะลุเนาะก็พ่อใหญ่แขกกำลังสิฮอดบางบัวทองกำลังสิ
อืม
เครียดแห้งหลายเด้
เออ ที่เขาไปเอาแอมนี่ละ
ถ้ามันเล่นไฮโลมันถืออยู่ดิ
มันมีกักพร้อมเนาะ
อ๋อมันมีโตดเนาะ
มีต้นมีกักพร้อม ลอตเตอรี่มันมีต้นมีกักแล้ว
บ่แล้ว ตรงๆล้นแล้ว
พอฝันยังบ่พอ
ฮะ
นี่แหละบ่ฝันน่ะ
ฝัน ฝันยังบ่
โอ้ยมีทีวีก็สิบสามโลก
ผีบ่มาไกลดอกไฟอ้วนน่ะ
ไม่
วันพระสังกัจใจแล้วเขาอีกมาไกลดิ
เต้
เขาจะเข้าใกล้เราได้
ผีบ่มาไกลแล้วติ
ที่มาแฝนว่าเราก็บ่เขาบ่กล้าเข้ามาเด้น่ะ ถอดเสียนุ่ง ผ้าแดงเปียงเนี่ย
นั่งโคตรมัด
นั่งขัดสมาธิอยู่ในห้วย
วันพระสังฆจาย
วิญญาณยางสากว่าได้เอิ้นเอาต้นน่ะ นี่วัน
มันบ่กล้าเข้าใกล้
มันนี่รู้ว่าซั่นน่ะ
ฮะ
ซุ่มผีบ่มีญาติเข้ามาเอิ้นเข้ามาได้ตัวเนี่ย มันนี่รู้ว่าซั่น
มาว่าลาบข้ามหยาเล่นวะ
โอ้ย
ฝันว่าเป็นน้ำเป็นตอนหรอกฝัน ดูพูนดู
บ่เข้าไปที่หลังแน่
ยังบ่ได้เข้าไป
บ่ถ่ายบรรยากาศ
ถ่ายแล้วนี่เริ่มต้นมาจากพุ่นแหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เข้ามาถ่าย
โอ้ยที่แล้วแล้ววันนี้ก็จะขึ้นจอแล้ววันนี้
ฝันเป็นแต่ได้เลขจักตัวบ่
คือบ่คือ
อันนี้นอนมีซีรีส์อยู่
มีซีรีส์อยู่นี่เหรอ
เมื่อยบ่เหรอ
มันบ่ ขึ้นพร้อมกันเนาะ เพื่อ
แม่นแม่น
ซับหน้าซับหลัง สี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรแต่แล่นรถวัน
<laughs>
ตลอดหน้าตลอดหลัง
ไก่ให้ แล่นรถแต่เช้าจนฮอดค่ำมาบัดนี้ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆเลยจักหน่อยจั่งค่อยสิ เข้าไปทางในนะครับ แสงตะเวน กำลังสิขึ้นพี่น้อง แดงจึ่งครึ่งอยู่ เอามื้อนี้เล่นอยู่คำชะโนดครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ได้มาสักการะ ปู่นำนะครับ ปู่ศรีสุโธเฮา ย่าปทุมมาพร้อม คำชะโนดก็อยู่ดอนพุ่นพี่น้องดอนพูน ดอนทางใน อืม เพิ่นขุดขุดคู อ้อมบึงนี่ตัวพี่น้อง อ้อมคำชะโนดเลยนะครับ ขุดคูอ้อมไปเลย มายามใดบ่เคยได้ย่างเลาะเบิ่งจักเทื่อ อาสำหรับคลิปนี้เป็นเส้นนี้พรไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ วันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าแต่เช้าพา พี่น้องย่างเลาะ ชมบรรยากาศ ข้างนอก คำชะโนด เข้ามาเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เป็นการให้กำลังใจกันนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ